เร็วๆนะ ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย เตะลึกไป อย่าเวลาเตะเตะให้ถึงผิวน้ำอย่างนี้ บนจับด้านบน มือจับด้านบนเออ ไปฟรีกับกบ อายุไม่ต้องรอสี่เที่ยวแล้ว เยี่ยมทีนั้นนะ มาถึงแล้วเป่าน้ำขึ้นลง ฮึบ สุดยอดอีกทีนึงเอาเลย สุดเอาทำเองทำเอง อย่าใช้คนอื่น เออเป็นพี่อ่ะต้องทำให้น้องด้วย ไปเตะขา ไปเตะขานี้หลับตาอย่างเดียวพร้อมหนึ่งสองสามเป่าน้ำ เก่งมาก เตะขาคนอื่นลงมาเป่าน้ำเลยดำน้ำเป่าน้ำสิบครั้ง ยอดเยี่ยมคุณแม่พี่ ไอ้ไว้ฟรีไอ้ นอนคว่ำพี่นนท์นอนคว่ำ พี่นนท์นอนคว่ำหันหัวลงมาในน้ำเราด้วย นอนหันหัวลงมาในน้ำอลินนอนคว่ำหันหัวไปทางนู้นเราหันหัวไปทางนู้น อันนอน เยี่ยม นอนเลย นอนลงไปขาถูกต้องเหยียดขาตรง เราเตะขาเตะไปเรื่อยๆเหยียดขาตรงขยับลงมาหน่อยนึงปุ๊บนอนเหยียดแขน มือชู ถูกต้องเตะขาไปนารินเตะขา นอนดึงมือลงข้างหน้า เหยียบไปเลยเหยียบไปปึ๊บอ่ะมอง
เสมอหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะคุยเดี๋ยวจะคุย ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยลงมาเยอะคนดึงมือกบดึงมือลงมาดึงมือเรื่อยๆดึง หกหายใจเงยหน้าหายใจก้มไปเออทำไปเรื่อยๆ มือดึงด้วยดิมือ แล้วฟังพี่เขาด้วยพี่เขาให้ทำอะไรอ่ะออกตามคิวไหวให้ตรงเตะขาให้ตรงเวลาดึงก็ดึงผลักตรง
อาชีทำไมท่าตีขามันสบายขนาดนี้เท้าคางเลยเหรออาชี
เตะ โดยเฉพาะเราสองคน
ฮะเตะขาไปด้วยอย่าหยุดอย่าหยุดเตะขาไปด้วย
ต้องเงยหน้าครูบอกว่าเตะบิดดึงพลิกหน้าหายใจแล้วก็ก้ม
เท้าคางใหม่ดิ
ตัวนิ่งๆเตะ รอไปเลยออกเลยเราอะ ว่า นี่เลยมาต่อพี่ลินเลย ใส่แว่นพี่โนนพร้อมไปเลยออกเลย ชีวา กับชมพู่เตะขาเหยียดตรงๆก้มมองพื้น พลิกหน้าหายใจปุ๊บหนูก็ก้มเลยหนูอย่าไปเงยหน้า
มาหาหมอ
เตะเส้นน้ำเงินครับตรงนี้ไป เอาพร้อมใส่แว่นหน่อยกันน้ำเข้านั่งลง นั่งลง
น้องคนนี้ให้น้องคนนี้ครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะเออใส่แว่น
อันนี้ไป
ใส่แว่น
เฮ้ย ก็อะไรวะ
เอาพร้อม
ฮะ ว่ามันจมอ่ะ อันนี้นี่
บอร์ดมันไม่จมหรอก ไอ้จับดีๆจับอย่างนี้
เละ บอดมันกดลอย
ถ้าถ้าเราไม่กดมันก็ลอยถ้าเรากดมันก็จม
แต่ผมก็จับเฉยๆนะเมื่อกี้บอด
เราจับอย่างนี้ก็เหยียดแขนออกไปตรงๆไง เออแล้วก็พลิกหน้าหายใจจับดีๆดีแล้วดีแล้วทำถูกแล้วเตะตรงๆพร้อม
ผมพลิกไม่ถนัดอ่ะ
บิดตะแคง ให้ ให้เลยธงก่อนแล้วเราเอาเอาเตะขา เตะขาเมื่อกี้เตะขากันไงเตะขาที่นอนคว่ำนอนคว่ำแล้วเตะขาเตะขา เตะเร็วๆเตะเร็วๆ เตะเร็วๆเตะเร็วๆว้าวลอยได้แล้วเป่าน้ำไป เป่าแรงๆปุ๊บ เก่งมากอีกทีนึงหนึ่งสองสาม อีกที เป่าเลยนะ สุดยอดเอาขึ้นไปต่อแถว ขึ้นไปต่อแถวขึ้นยังไง ขึ้นยังไงจับความฉะ เอาขึ้นดันตัวขึ้นไป เอายืนตรงๆต่อแถว สุดท้ายแล้วมา มาเร็วนั่งลง เตะขากันเขียนแม่ก่อน ว้า ใส่แว่นเวลาอยู่อยู่กับ ใส่แว่นลอย โอเคไหมครับ โอ้พร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เตะขา ดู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 นอนคว่ำเตะขา เตะเร็วเตะเร็วตอนแตนตอนแตนเตะเร็ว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 ขยับขาให้เร็วกว่านี้ เหมือนวิ่งหนีเหมือนวิ่งหนีฉลามเร็ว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  เอาเป่านะ bubble bubble ดูคุณครูเป่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม มา ไปหนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม สุดยอด อีกหนึ่งที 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 สุดยอดกลับบ้านได้ เก่งมากครับ เออ ใช่เตะขาก้มบ่า ก้มบ่า ก้มบ่า พอ พอพอไปเที่ยว ไปเที่ยว
ฮะ
ซื้อขนมปังมาให้ด้วยนะเอาไปไหมล่ะจะขนมปังไหม ออกมาซื้อขนมปังให้ด้วย
รู้แล้ว